คำถามโลกแตกนะครับ กระป๋องไม่ได้เหยียบกับกระป๋องเหยียบอะไรราคาแพงกว่ากันนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ากระป๋องแบบที่ไม่ได้เหยียบมากับกระป๋องที่เหยียบมาแบบไหนราคาแพงกว่ากันนะครับคำตอบเลยนะครับ ราคามันเท่ากันครับ โดยปกติแล้วเนี่ยกระป๋องเนี่ยไม่ว่าจะเหยียบหรือไม่เหยียบอะราคามันเท่ากันอยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าการเหยียบเนี่ยมันจะทำให้เวลาคุณบรรจุ หรือคุณจัดเก็บเนี่ยมันจะได้น้ำหนักที่มันมากขึ้น เช่น ถ้าเกิดเอากระป๋องไม่เหยียบเนี่ยไปใส่ถุง ห้าสิบ โลนะ น้ำหนักมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไม่กี่โลหรอกครับ แต่ถ้าเราเหยียบเป็นแบนๆแบบนี้แล้วเราเอาไปใส่ถุงปุ๋ย ห้าสิบ โลเท่ากันเลยนะสองไซส์นี้นะ ไอเนี่ยน้ำหนักอะแม่งโคตรเยอะเลย เยอะกว่าเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นการเหยียบกระป๋องก็จะทำให้คุณนะครับผมสามารถที่จะจัดเก็บบรรจุได้ง่ายมากขึ้น เวลาไปขายต่อเที่ยวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณนะครับได้เงินมากขึ้นเนื่องจากว่าน้ำหนักมันมากขึ้นด้วยเนาะ แต่เงื่อนไขแบบนี้โดยปกติแล้วเนี่ยร้านของเก่าเนี่ยที่เขาจะชอบกันมากๆนะเขาจะชอบกระป๋องแบบนี้ เหตุผลเป็นเพราะว่ากระป๋องที่มันเหยียบมาแบบนี้มันโคตรน่ากลัวเลยรู้เปล่า เพราะบางทีที่ผมเคยเจอนะ ข้างในนะ กรอกหินกรอกทรายมาก็มีกรอกตะปูกรอกปูนมาก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหยียบแบนๆมานะครับ ก็แนะนำว่าอย่าเอาอะไรใส่เจือปนเข้าไปข้างในเลยดีกว่า แค่เหยียบมาก็พอนะครับ ขอเป็นกระป๋องเพียวๆเหยียบมาแบบนี้คุ้มแน่นอนนะครับ หรือถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้ามาขายแบบนี้ คุ้มยากเพราะว่ามันพองมันใส่มาไม่ค่อยหนักนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเลือกเอานะครับว่าอยากจะเหยียบหรืออยากจะไม่เหยียบนะครับ เพราะราคามันเท่ากันอยู่แล้วครับ